สบายดี สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วกับพอลล่าจ้า มื้อนี้นางสิออกไปเกี่ยวข้าวนาแซง ไปเด้อพี่น้องไปเกี่ยวข้าวนำกันไปเบิ่งธรรมชาติท้องนายามแล้งกับยามฝนมันสิคือกันบ่พี่น้อง แต่ก็คือนางไปหลอกไปแล้วเมื่อวานนี่งามขนาด มื้อนี้นางสิไปเกี่ยว ไปกับโอ้ยไปกับนางรถเปิดประทุนไปจ้า เปิดประทุนของแท้นี่บ่โล่งโจ้งเลยจ้ารถอีแต๊กนั่นเอง
ไปใส่น้องคุณลูกไปกินน้องคุณ
ป้าไปนำกันพี่น้องไปเกี่ยวข้าวซอยนี่
เอาตะปูนะไป
ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถดำพี่น้องกำลังออกหน้ากันนี่จ้าหนทางถนนหนทางกระได
แล้วครับนายแตกไป
มีแต่ป่ามีแต่ธรรมชาติสวยงามพี่น้อง อุดมสมบูรณ์คือแบบยามฝนเลยแหละ นี่บอกหนทางเข้าไปให้ไปนา น้องเบิ่งความสมบูรณ์ของบ้านข้าเจ้า คือยามฝนเลยปกติเลยไร่นาตากาคือยามฝน ป่าไม้ก็คือยามฝนพี่น้อง
แล้วก็ลุกแล้วก็ไปปลาไข่ปลาปูแล้วก็
ไปแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งธรรมศาสตร์บ้านเฮา เราเดินทางด้วยรถอีแต๊ก
บ่มีปีนี้
โอ้ยหนทางพี่น้องอุดมสมบูรณ์ หนทางกสิยากในจักหน่อยทางออกไร่ออกนาเนาะ นี่จ้า
เอ็ดเลย
เราไปในรูปแบบรถอีแต๊ก ไปกับครอบครัวดุ่มน้อยหนูน้อย
โอ้ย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 
3-4 นาง อันนี้ก็จะเป็นป่ากล้วยจ้าก็มีหนอง กล้วยบะจ้า สั่นเนี่ยเด้อพี่น้องรถอีแต๊กพี่น้องธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์ป้า แล้วหนทางเฮา หนทางก็บ่ค่อยดีนะจ้าพี่น้องน้องชายนั่นเป็นคนขับรถ แต่ก็อุดมสมบูรณ์เนี่ยหน่อไม้ ธรรมชาติบ้านนาเป็นตะยูขนาด นี่ ต้นกล้วยข้างหลังก็สิเป็นธงไฮธงนาจ้าทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถดำพี่น้องทำไมมันสวยจังเลย
แม่
ดอกอีหยังแล้วนี่ เบิ่งหนทางก็ได้ ทางออกไฮออกนาว่าแต่ยามฝน
ทางเป็นยามฝนยามแล้งเป็นยามฝน
ยามแล้งกลายเป็นยามฝนพี่น้องเอ้ย
งามเด้อ
บ้านเฮาเลยแห้งแล้งกระดกกระเดีย ทางนี้รถโอ้ย โอ้ผีเสื้อผีเสื้อแม่งกระเบื้อคือหลายแท้
มันตอมดอก
หอมดอกอีหยัง
ตอมดอกสวยดอก
มีหมากไม้ป่าอยู่บ่แถวนี้เป็นตาดงไม่ตามีหมากไม้ป่าแท้
บ่มีทางนี้ มีกูบักอัก
ทางกาจังซี่แหละพี่น้อง ธรรมชาติบ้านนอก น้ำมันก็ปล่อยหลายปานนี้เนาะ พอแต่ยามฝน
ว้าวน้ำ
เขาปล่อยมันบ่
เขาเป่งมาลงมาได้แล้วก็ปล่อยเลย
อ๋อ พี่น้องป่ากล้วย อ้าย เก็บยอดผักกระถินไปเก็บตำบักฮอง คืองามเลยยอดผักกระถินก็ได้ นี่แหละทุ่งนา ธรรมชาติ สวยงามธรรมชาติ ตักกินน้ำตกรังรินสุขสันลังกอ สวยงามน้ำขัดใจสีขาว พี่น้องทุ่งนาเฮา โอ้ย งามแท้เด้ หวานสุกเขาก็ได้ยังเขียวเต็มอยู่ ผู้พี่น้อง ยังเขียวเต็มอยู่จ้า เขาบ่ได้สุกแล้วจ้า นี่จ้า กำลังพอหมัก
มีก็มาค้าง
น้องมันสิบ่เลิกบ่ อ้าย อ้าย พี่น้อง ถึงแล้วทุ่งนาเฮานี่แหละ คือทุ่งนาเพิ่น ข้าวสุกก็อยู่พู้น อยู่ในพู้น ยังเพียงแต่ข้าว อันนี้ข้างนอกนี่ข้าวดิบ อันนี้ยังบ่ได้ก้มอยู่ พี่น้องได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่จ้า ว่าแต่ยามฝนนะจ้า เสียงกบเสียงเขียดจ้า ทุ่งนา น้ำก็ยังหลาย นางว่าสิไปหาสอนเหนียวอยู่ นางชวนน้องสะใภ้ว่าไป ว่าแตกแตงไปหาสอนเหนียว เฮาจะว่ามีเหนียวบ่จัก นี่พี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเขาเจ้า บัดบ้านเฮาว่าแห้งแล้งแท้ๆ ทางนี้ว่าให้ก็ยามฝน คือยามฝนเลยนี่พี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ยามเช้าพี่น้อง ยามแลงฮ้องหลายกว่านี้ ธรรมชาติป้า อุดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามงาม อุ้ยสวยอยู่ ข้าวอันนี้ยังบ่ทันได้ก้ม ยังอ่อนอยู่ ฮักกะซี่ ข้าวนาดำนะพี่น้อง บ่แม่นนาหว่าน อย่างนี้เขาเจ้าดำนะ เขาเจ้าบ่ได้หว่านนะ เป็นบางทุ่งอะหว่าน แต่อันนี้นะเป็นนาดำ งามขนาดสดชื่นขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้คือข้าวที่กู้เมื่อวานจากเกี่ยวเมื่อวานเกี่ยววัดก่อนแล้วก็กู้เมื่อวานพี่น้อง
เฮ้ยเอาน้ำเทใส่กระติก
เกี่ยวแล้วก็กู้มากองไว้สิ
เอากระติบตัวพุ่นเด้ผู้
แล้วก็สิมี
เออกระติบ
พอหลายๆจังให้รถมาปั่นเทื่อเดียว
มาละเอาละ
เอารถฝุ่นเอานะจ๊ะเกี่ยวแต่เกี่ยวมือนะจ๊ะแล้วก็รถที่จริงบ้านนี่เขาเจ้ามีรถเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง ทั้งบ้านพอลล่ายังไม่ได้เห็นมีรถเกี่ยวข้าวจักคันนี่รถเกี่ยวข้าวหลายหลาย
เสื้อผ้าจะนะพ่อ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ได้จ้างเพิ่นบ่ได้อีหยังเพิ่นเกี่ยวเองพี่น้อง ว่าดินเพราะว่าหน้ามันล่มแฮง รถลงบ่ได้ กำลังเตรียมอาหารเช้าจ้ากินข้าวเสร็จก็สิลงไปเกี่ยวข้าวนะจ๊ะ นี่จ้าเขากำลังสิตำบักหุ่ง แตง เขากำลังสิตำบักหุ่ง
สบายดีจ้าปอกมะฮุง
กำลังสิตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งปลา ปิ้งปลาก็ปิ้งปลานะไปตึกสะดุ้งเมื่อคืนละพี่น้อง นี่ ปลาเซนะสิกินปลาเซ มื้อนี้นี่ปิ้งปลาขาวน้อย ปลาเซไปตึกสะดุ้งเมื่อคืนนี่
กระสอบบ่มีบ่กระสอบข้าวนะ
ม่วนม่วนไป 3-4 คนไปตึกสะดุ้งเมื่อคืนม่วนอีหลี พี่น้องนี่ธรรมชาติป้า สะออนบ่จ้าธรรมชาติบ้านเฮา ลูกชายลูกสาวอดีตกะหลาด
โอ้โห
พี่น้องในเมื่อไม่ตำบักหุ่งก็ต้องมีผักเนาะ ผักก็บ่ต้องหาไกลดอก
พักก็อยู่ในต้น
ผักก็บ่ต้องหาไกลดอกพี่น้องนี่ ปีนอรดอีกข้างทงไฮ่ทงนาผักกระถินจ้าจากธรรมชาติจ้า
เช้าบลูกคางละ
นี่ กำลังแม่นผักกระถินอยู่ ผักกระถินเมื่อกี้ก็ตำบักหุ่งพี่น้อง
ป้าเขาได้ผัดจีไง
ยายเพิ่นกำลังเป็น นี่ต้นมะกระถินบ่ได้อึด
เออก็อยากนำเลยเนาะเอามากินแน่
เอาลูกตักจากกระซ้ำนี่ล้างมือนะ
บ้านทางใต้คือว่ารถอีแตนน่ะ
ทางเหนือเราเอาเขาแห้งยากกว่าทางใต้ มากับมาฆ่านะนี่ประพรมเลยจ้ะ
พอได้เห็นในสับบัดนี้
โหลดไปพอดีสุกแล้วก็กันพอดี ที่ต้มมันน้ำบนอัน
สบายดีพี่น้องนางกำลังตำหุ่งกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งคก <laughs> คกก็เป็นตาสั่งเลยเนี่ย
คุกกันบ่ได้อันนั้นติ
คกน้อยตาหักพี่น้องไอ้คกสำหรับพกพา นี่อีหยังนี่เฮ้ย ตำอยู่หาอยู่หน้ากับของก็บ่ค่อยครบปานใดแต่ใส่ตัวเด็กเป็นงัวแล้วก็แซ่บพอ
เรื่องนั้น
เทียมกับบ่มี
กระเทียมกระลืมอยู่จังหวัด มาน่ะลืมหยังลืม
นี่มานะ
ลาว
หยังอยู่
พี่ไว้ลงไปเกี่ยวบ่พี่ว่า
หมักนี้ ฮะ
เกี่ยวบ่โดนนี่นะ
เออเกี่ยวกันแล้ว
ที่ลงก่อนรถ
มะขามเปียกก็ไปเก็บมาจากต้นเมื่อกี้เด้อพี่น้องบ่ได้ยาก
จะปั้นข้าวหรือเปล่าจ๊ะ
อ่ะ พวกเรากินข้าวน้ำกัน
ปั้นน่ะ
ให้ใส่ปลาแดกก่อน
ปั้นกับตำมักทั่วกับพี่สาม
โอ้ยโคกเพิ่น
เป็นเกี่ยวอยู่ก่อนนิดเดียวเนอะ
โคกแต่บันใหญ่เดี๋ยวขี้ง้อเอามา
หือ
โคกกับลูกไผ่มากับไปตัวห้ามตำลูกเลย
นี่มะขามเปียกก็ใส่เป็นหน่วยเลยจ้า อันนี้มา มันยังวะ
มะเขือเอิกเขือคายว่ะ
มะเขือเอิก
เอามาพี่เอามา ถ้วยนะ
ใส่ในมันอยู่บ่นี่นะ
ถ้วยเอาถ้วยเอามาสิ
เอาใส่รถในมันก็ใส่เลย
พี่น้องรู้จักว่ามะเขือเอิกมะเขือขน บางบ้าน ตำหุ่งก็สิแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอิ้ยแต่ว่าเขากินอยู่กลางธรรมชาติจะได้กระแซ่บแท้แน่นอนว่าเขาได้วิวพร้อม
เดี๋ยวมาล้างมือแม่ เข้าไปยังนะ
พอได้อยู่เมืองนอกเมืองนาคือสิมัก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แต่สัญญาณเน็ตนี่บ่ค่อยดีเด้อพี่น้องนั่งหาวิธีโหลดคลิปอยู่เบิดคืนไว้หลับบ่นอนเมื่อคืนนี่ FC ก็ทักมาโอ๊ยหาเบิ่งคลิปก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อเนาะคือบ่ลงคลิปว่าซั่น ลงจังได้ว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตตรงนี้เปลี่ยนซิมแล้วเปลี่ยนซิมอีก
ในท้องอยู่เฮือนบ่ลูก
มาเลยบอก ยับมายับมายับมา
พี่น้องมากินข้าวกลางทงไฮ่ทงนาจะแล้วก็ต้องเกี่ยวข้าว ตำบักหุ่งปิ้งปลา
กินข้าวแซ่บอร่อย
แม่น กินกินกิน
ไปตกลูก ลูกโตตั้ง
อย่างนี้เลย
พอแล้วบ่เห็นกูปี ตั้งตาลงนั่นแหละ
มาเจอกับดองนี้เนาะ เจ้านะ
กิน
ฮะ
เจ๊เอา
อ้ายเพิ่นนี่
กินเลยมันเนี่ย
อยู่หัวหิน
เจ๊เอา
ไปกับเจ้าแล้ว
กึ่ง
เอาน้อม
เอากึ่งเลยเอากึ่งกรอบกรอบ
มากินมากิน
แล้วก็ทิ้งหักก็เก็บมาเมื่อกี้เด้อพี่น้อง
กินข้าวแล้วกินหมักให้ยำมือ
ปะว่าเป็นอะไรกินข้าว
แหวก็กินน้ำเลยพี่
ประมาณนะ
แกะแห้งบอก
หายโควิดเนี่ยก็บ่ได้ดีแล้วเราก็ได้ทำงาน
ไม่เขาแกะแห้งออกมาเลย
แขกก็บ่นั้น
ต้องหันมันเถอะเด้อ ป่ามันไฟ
กินแล้วกิน ได้สองแล้ว
ฝากเงินให้น้องชาย 4,000 มาเอื้อ1,000
ตอนนี้
ตอนนี้ยัง 3,000 ก็ไปซ่อมรถมันยังทันอยู่
บ้านนี้ก็ได้
มาเดินจับปิกนิกกลางป่ากลางเขา
อย่าเฮ็ดกินดี
วางอยู่นะ เอาซ้ำเนี่ยเราก็
น่ากินหมา
มาเลยที่อยู่น้ำพัก
กินอย่างนี้ แบบนี้บ่ อืม
น้ำ
ตอนนี้
เค็มจังเนี่ย
บางอย่างเราไม่บ้าออกแขน
เราบ่อยู่แล้ววันนี้
ดีๆ
เฮ้ยมองมาจกมาทางนั้นเห็ดมากินนะนั่นแหละเห็ดมา
นั่งเลย
เอาได้
กิน
อ่ะ
อยู่
ไม่ได้กินข้าวนะกินมักกะดีนะ กินข้าวจะก็จะกินมักกะดี
เดี๋ยวตีเลิกกันนะเร็ว
มาดิลูก
อ้าว
อนุยุนนำเอาแล้วเราจะขึ้นเวียงไปอยู่ตรงเอื้อยแล้วพุ่นเนี่ย เอื้อยกับบ้านเราก่อนนั่นเนี่ย
ไม่กับทางปากกับตา
เอาไปนั่น
โอ้ย
เอาสบาย
กินดีๆเรียบร้อย
เอาหลุดกินแล้วมาแก
นั่งดีๆนะ
เอาหลุดนั่งเอาเรื่อง จะรู้ ปาด
กินข้าวแล้วเอาปลาให้เวเด้อเอาหน่อไม้มาพร้อมอย่านางพร้อม
เดี๋ยวไปเอา ปลาใบ
ทำไมอีกอ่ะ
จ้าคุณแม่คุณยาย
ไม่ปลูกอ่ะ มันวาดไปเนี่ยไปเห็นในสวนนอบักแกทำไมอีกอ่ะ
มันก็น้ำไม้อันนั้นนะ
น้ำมันของเราแล้วเราปลูก
นอนทำขา
น้ำไม้อัน
หน่อไม้ไผ่หวาน
น้ำไม้มันเป็นเอาเมื่อปลูกกับบ้าน
เมื่อปลูกจากเบนนี่
นี่แหละ
อยู่สวนอยู่หน้าคุณเด็
ปลูกจาก ในสวนนะ
นี่คือต้นม่วงอะไรมันขึ้น
มันคือแล้ว
ต้นหนังทำโปรเมอร์เนี่ยนะ มันแตก ลำแตกใบ
จำนะลูกจะกินนะกินอันนี้
แล้วเราให้ปังเขาจะปลูกไอ้
เมื่อไหร่กินปลาอันนี้
น้ำไม้ละขายอ่ะก็ขายดีดี
หวาน นิ่มเสีย
ขายไปกิโล3 โล 100
เมื่อไหร่บอกกินหมดตัวนี้
มาเลี้ยงน้องนะ
มาทางพี่แม่ป้อนมา
หน่อเรียกหน่อหน่อย
บ้าป่า
ปั๊บเลยปั๊บปลูกหลายเขาจะขายตลอด
มามั่งแม่พี่ลูก
ที่แดจะเอาไผ่ไปจูดศพงิ้วเขาบอกมันศพงิ้วมันไปป้า
มันบ่มีน้ำนะน้อย
นะ
เพื่อนนั่นตัวหนานบอก
เรามีน้ำอยู่นาน้อยเฮ็ดสวน
หาสิปลูกหาสิเบ็ดปลูกไปยังอยู่
ที่บ่เฮ้ย
ต้องไปเล่งน้ำมาแต่ของ
เดี๋ยวจะเอาไผ่ไปจูบศพงิ้ว
บ่เร่งแต่คลองก็เฮาซักน้ำบาดาลเอา
ต้าไพ่ไปจูบสองมือสองนิ้วอย่าคน
โซลาร์เซลล์ใส่
อยู่คลองได้ดีกว่า
นิ้วเขาบอก
โซลาร์เซลล์5,000ก็ได้ดูดน้ำ
พ่อก็บ่ถามในน้ำ
ดูดน้ำไปซื้อ
ว่าสวนนี่ต่อท่อมาจากคลองแล้ว
เนาะคือว่าได้เฮาบ่อยู่ยังก็ด่าเออ
ท่อไงแล้ว ปลูกยังก็ได้สบายแบบนี้
จะบ่เอาน้ำยังเป็นโรคไปสักเข้าเขาแก่นะยังเขาด่าหัวหาผมบ่อยู่
ธรรมดาแล้วมันก็เบิด
เราก็บ่ไข่แห้ง
อย่าหยอกกัน
แซ่บพี่น้องกิน
นะมันเรา
อย่าหยอก
ข้าวกลาง
ก็ตายเลย
กัน
ป่ากลางดง
บ่แล้ว เขาบ่ได้ทำไข่หรอวะ
พี่น้องกระซักกระซ้ำนี่ก็เลิกคลิปนี้ก็ลาไปซ้ำนี่ก็เลิกพอกันคลิปหนา
เขา เขาจะไข่ยัง
นะกินข้าวแล้วก็ส่งไปเกี่ยวข่าวพี่น้อง
เจ้านะ ยันบนแพ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนางเลยเด้อพอได้หมักนางกระไดขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ
มันบ่คาจังน้อยมันไหลลง มันไหลลงในการนั้นน่ะ
เฮาบ่อยู่มัน